ไงไปอีกแล้วฟองด้วยเร็วเข้าไปก่อนนะทำไงให้มันออกก่อนเร็วโอ้ยต้องสามฟองสี่ฟองทำไงดี โอ้ยเอามือดันเห็นไหม
หยิบเลย
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยอย่ากลัวมันไม่จิกมันไม่จิกมันไม่จิก
เลยเลยมันไม่จิกหรอกมันไม่จิก อ่ามาหาคุณธนี
ไปได้แล้วใครได้แล้ว
ได้ใครได้แล้วไป
มีอีกมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
ใครได้แล้วหาคุณธนีมาแล้ว
มีอีกเออหยิบเลยครับก้มเลยอย่า
เลยครับ
เรด้าลงเลย
กลัวไปเลยครับ มันไม่จิก
ไม่จิก
มันเป็นไก่ไข่อ้าวก้มลงเออ
อ๋อโฟโต้สู้ลูก
คุณธนี
ไปหาคุณธานีเลย
ดีนะระวังร่วงนะลูก
โฟโต้โฟโต้
โฟโต้เลยเร็ว
ไปเลยโฟโต้
โต้ลงแล้ว
เข้าไปเลยโฟโต้หลายฟองด้วยแล้ว
เร็วเร็ว
มันไม่จิกมันไม่จิกมันไม่จิกโฟโต้ เออเอาเข้าไปเข้าไปค่อยๆค่อยๆเข้าค่อยๆเข้า
ค่อยๆเข้า
มันไม่จิกครับ
ไปเลย
มันไม่จิกมันไม่จิก
เอาฟองเข้าไปเลยลูก
ไปมันมีที่อื่นอีกไหม เอาฟองเข้าไปเลยค่ะ
ไอเอาฟองเข้าไปเลยเอาฟองเข้าไปเลยลูก
เอาฟองเข้าไปเลยเอาฟองนี่เจอแล้วเจอแล้ว
เห็นไหมเจอไหมเจอไข่ปะ
เจอไข่เปล่า อุ้ยเต็มเลยเอาฟองดูดิ เอามือเอามือลงไปเลยเอาฟองอืมโอ้เก่งมากเกสมา
นะเก่งมากมาเลย
เกสหยิบ
เอาฟองชูไข่หน่อยแล้วยิ้มด้วยแล้ว
ลองมันไม่จิกเข้าไปเลย อ่ะเอื้อมไปด้วยเออเห็นไหม โอ้ได้แล้วเห็นไหมเก็บไข่ไข่
เออได้
เอาจับดีๆ
แล้ว
แล้ว
จับดีๆ เดี๋ยว
อาไปให้ครูธานีลูก อ๋อเชียงเชียงไหนเชียงเชียงชูไข่หน่อยเร็ว
เออตัวละฟอง
ทำไมอ๋อมาไข่ที่เดียวเลย
มันจะไข่
พี่ถือไว้ก่อนป่ะพี่ถือ หยิบจับเลยหยิบ
อ่าจับดีๆครับจับดีๆอ่าจับเต็มมือเลยครับ
ดีๆนะ ไก่ตัวใหญ่มากเลยด้วย
เอาไปส่งคุณครู
เอาเลยปุนสู้ๆเราเลี้ยงไก่ไว้ที่โรงเรียน เป็นโรคแล้วกินอะไร
น้องปูนชูให้ดูหน่อยสิคะ
คุณถ่ายรูปชูให้ดูหน่อยค่ะ
เร็ว มันไม่กัดครับมันไม่กัด เลย
คุณแพนเข้าไปเลย
มันไม่กัดเออมันไม่กัดเอามือลงไปเลยครับไก่มันเป็นไก่ไข่มันไม่กัดครับ เอื้อมให้ได้นะหยิบได้ยังอ่า อุ้ยได้แล้วทำไมเก่งงี้เฟิร์นต้องเอามือไปมือเอามือไปจับจับมันก่อนเออหยิบเลยเฟิร์น
อ่ะถ่ายกับคุณแม่หน่อยสิคะ
ได้แล้วไหนหันมาที
หยิบเล
หยิบไข่กันคนละหนึ่งฟองนะลูก
ย หยิบเลยมันไม่กัดลูก มันไม่จิก อ้าวกำดีๆ แล้วเดินออกไป
ไหนชูไข่ให้ด้วยค่ะ ไหนสิ ได้ยังคะ
เอาชูไข่ด้วย ไง หยิบเลยไม่กัดไม่กัด เอาออก
อ่าได้แล้ว
ระวังแตกนะลูก
กำดีๆ ระวังร่วง กำไว้สิกำไว้ เอาหยิบเลย มาทางนี้ก็ได้ไปเล่นมาทางนี้ อ่ะหยิบเลย มันไม่จิก เดี๋ยวให้มันไปก่อน
วิลเลียม
โก๊กโก๊กโก๊ก
วิลเลียม วิลเลียม ไม่ชี้เหรอลูก
ถ้ายังไม่หนู
เต็มครับทั้งหมดแต่คุยไม่ทันนะครับ อ้าวหยิบ ไปล้างมือ ก็เดี๋ยวปีนเสร็จเราก็ทยอยมา
หั่นหมูได้ไหมลูก
อย่าทำพื้นเลอะเทอะนะจ๊ะ ใครพื้นเลอะเทอะเก็บด้วยนะจ๊ะ
หมูมันแข็งหมูมันดิ้นเขาหั่นกันเลย มือเลยเนี่ย
มือเลย มือได้เราบีบเจลมานะผู้หญิงมาเลย
เขาบีบเจลแล้ว
สีเขียวเลื่อนมา